ก็สวัสดีชาว IM ทุกท่านนะครับ วันนี้เนาะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้เครื่องมือตัว myswipecoin นะครับ หรือว่าตัว All Idea Trade นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า myswipecoin.im ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า myswipecoin.im แบบนี้เลยก็ได้นะสมมติว่าเข้ามาใหม่เนาะ พิมพ์แค่นี้พอนะครับ myswipecoin.im แบบนี้กด enter นะครับเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเขาให้ใส่ user password ก็ใส่นะครับ แต่ถ้าไม่ให้ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้พอเรามาหน้านี้แล้วนะครับ หรือว่าเราจะกดจากตัวหน้า Harmonic หรือว่าตัว Swipecoin Scalper มาก็ได้นะครับ ให้ย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้าก็ได้นะครับ โอเค EP นี้ก็จะมาดูวิธีการใช้ตัว All Idea Trade ว่าใช้งานยังไง ดูสัญญาณยังไงนะครับ หลักๆนะครับ เราก็จะดูแค่ 2 ตัวนี้นะ ตัว Leverage Idea กับตัว Exchange Idea นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ เราก็เข้ามาศึกษามาอ่านดูได้นะครับโอเค วันนี้ผมจะพูดถึงตัว Leverage Idea ก่อนนะครับไอตัว Leverage Idea เนี่ยนะครับ Master ก็จะแจ้งสัญญาณมาอย่างของตัวเนี้ยเขาแจ้งมาวันที่ 27 นะครับ เวลา 21 นาฬิกานะครับ เป็นเวลาบ้านเราเลยนะครับ GMT แล้วก็เป็นเหรียญ XRP นะครับ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับนี่นะครับ XRP นะครับ เวลาตรวจสอบให้ดีนะครับปึ๊บนะครับ เขาบอกว่าออเดอร์นี้ให้ buy นะครับ buy buy market นะครับ แล้วก็เป็น time frame 1 H แล้วก็เข้าซื้อที่เท่าไหร่นะครับ เข้าซื้อที่ 0.094 นะครับ หรือว่า 0.090 ก็ได้นะครับ ถ้าเทรด spot นะแต่ถ้าเทรดleverage หรือว่าเทรดตัว future นะครับ ก็เข้าจุดนี้ตั้ง stop loss จุดนี้นะครับ โอเคมาคราวนี้เราจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าขยายเราสามารถขยายดูได้โดยมากดตรงแว่นขยายที่มุมนะครับเนี่ยพอเราไปคลิกที่รูปตรงมุมขวาก็จะมีแว่นขยายให้นะครับ เราก็เลือกเป็นสัญญาณตัวล่าสุดนะครับ คลิกเข้าไปดูซิว่า XRP เนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง คลิกที่รูปดูได้เลยนะเนี่ยคลิกที่รูปหรือว่าจะคลิกขยายรูปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยครับก็เป็นจุดที่ให้เราเข้าซื้อหลังจากที่เราเข้ามาดูแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าไอ้สัญญาณตรงเนี้ยนะครับ ตัว XRP เนี่ย time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราไปดู ราคาที่มันยังอยู่โซนนี้อยู่หรือเปล่า 0.94 เนี่ย แล้วก็ 0.92 เนี่ยโซนนี้อยู่ไหม ถ้ามันอยู่ในโซน 0.92 ถึง 0.94 เนี่ยก็แสดงว่าเรายังสามารถเข้าได้อยู่นะครับ เราก็เปิด order buy ได้เลยนะครับ เราก็ไปตั้งขายตาม TP ที่ Master ได้ตีไว้นะครับ ที่ราคา 0.96 0.99 แล้วก็ 1.04 นะครับ ตามลำดับแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ชัวร์เราก็มาดูเนื้อหาตัวนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ดูเนี่ยคำว่า entry เนาะ entry ก็เหมือนกับ harmonic เลยนะ entry 1 entry 2 คือจุดที่เข้าซื้อนะครับ stop loss ก็เป็นจุดเข้าซื้อเหมือนกันสำหรับเราเทรด spot นะครับ เน้นความปลอดภัยเนาะก็ stop loss ก็เป็นจุดซื้ออีกจุดหนึ่ง จุดทำกำไร TP หรือ take profit 1 take profit 2 นี่คือจุดทำกำไรนะครับ ก็ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมเข้าซื้อตรงนี้ 0.94 ไปขาย 0.96 ตั้งได้เลยนะครับ พอซื้อได้ปุ๊บก็ตั้งเลย 0.96 หรือว่า 0.99 นะครับ ตามที่เราพอใจเนาะแต่ตัวเนี้ย exchange ตัวเนี้ยไอ้ master เนี่ยเขาตีว่าให้เทรดที่ MT4 เนาะแต่ว่าเราไม่เทรดเนาะตัวนี้มันเขาเรียกว่ามันอันตรายเนาะเราก็จะไปเทรดที่ตัวเทรด spot แทนนะครับ เทรดที่ spot แทนปลอดภัยนะครับ เน้นให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เข้ามาพอร์ตเราต้องไม่แตกเนาะแล้วก็ปั้นพอร์ตทีละ 2% 2%เอากำไรทบต้นไปเรื่อยๆนะครับทำให้พอร์ตเราโตนะครับต่อไปเป็นตัว Exchange Idea ดูบ้างนะครับ Exchange นี่ก็จะเป็น ADA USDT นี่สัญญาณวันที่ 28 นะครับ แจ้งมาตอน 22:50 น.นะครับคราวนี้นะครับก็เป็น time frame 4 ชั่วโมงนะครับลองซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้ซูมรูปเข้าไปดูนะครับกว้างๆเนี่ยจุดที่เข้าให้เข้าซื้อเนี่ยของ ADA นะ Cardano เนี่ยเหรียญ ADA นะครับ ก็ซื้อที่จุดนี้ได้เลยเนี่ย จุด stop loss จุด N ที่ 1 N ที่ 2เนี่ยเข้าซื้อได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเราเข้าเปิดกราฟไปดูที่ Binance นะสมมุติว่าเราเข้าไปดูที่ Binance เนาะปึ๊กของคลิกเข้าไปดูที่ Binance ดูดิ ADA ตัวนี้ยังอยู่โซนราคาที่ Master ให้เข้าหรือเปล่านะครับ คลิกเข้าไป ADA แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองซูมดูซิแบบนี้นะครับADA USDT เฮ้ย ใช่เหรอเมื่อกี้ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยนะ Cardano ทำไมเป็นราคา 1 จุดตัวนี้อ่ะพอมาแล้ว มันค้างอยู่นะ ค้างหน้า BTC นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันเป็นราคาของ BTC ไงเมื่อกี้ มันไม่ไป ADA ให้ โอเคมาแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 1.5 แบบนี้คือเข้าไม่ได้แล้วเนาะจริงๆ master เขาให้เข้าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สัญญาณมาเดี๋ยวไปดูนะครับว่าสัญญาณวันที่เท่าไหร่ สัญญาณเข้ามาวันที่ 28 ใช่ไหม28 คราวนี้ 28 อยู่ตรงไหน 28 อยู่นี่นะครับ 28 29 อยู่นี่เลยนะครับ เนี่ยเข้าให้เข้าที่เท่าไหร่นะ 1.47 1.47 กับ 1.25 1.47 อยู่ไหน เนี่ย 1.47 อยู่แถวๆนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็เปิดออเดอร์ไว้เนี่ยวันที่ 29 มันลากลงมาถึงจุดเข้าออเดอร์แล้วเนี่ย 1.47 หรือว่า 1.40 เนี่ยนะครับ เข้าซื้อปุ๊บเนี่ยก็ run trend ไปตั้งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไม้บรรทัดมาวัดดูได้นะ ใน Binance นะครับเนี่ย ลากขึ้นมาถึงจุดนี้เนาะเนี่ย 14% เลยทีเดียวนะครับกำไรงดงามมากนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วสัญญาณมาอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันไม่ใช่จุดที่เราจะเข้าซื้อนะ สมมติว่าเราเข้ามาแล้วกราฟเขาบอกว่าให้เข้า 1.4 แต่เราเปิดมาเนี่ยมันอยู่ที่ 1.58 ไปแล้วนะครับ ราคามันวิ่งไปนี่แล้ว แสดงว่าเราเข้าไม่ได้แล้ว เราก็ต้องรอสัญญาณใหม่นะครับ รอสัญญาณใหม่นะครับ แต่ถ้าเราเข้าไปวันที่ 28 พอดีอ่ะ เราก็ได้เข้าสัญญาณทันพอดี ก็ทำกำไรกันไปนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเนาะสำหรับคนใหม่นี่คือ ง่ายมากเลยนะครับ ตัว result นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่านะ win rate ที่เขาชนะมาเนอะว่าชนะกี่ pip กี่ pip ทำกำไรกันไปเท่าไหร่นะครับ โอเค หลักๆเราก็ใช้แค่ 2 ตัวนี้แหละนะครับ ใช้แค่ 2 ตัวนี้แหละ ก็ดูสัญญาณล่าสุดเนาะที่เขาแจ้งมานะครับ ดูวันด้วยนะครับ ให้มัน match กับเวลาปัจจุบันนะครับ อย่าให้มัน rate ต่ำเกินไปนะครับ อย่างสมมติวันนี้มันวันที่ 30 ใช่ไหม แล้วก็มาดูวันที่ 27เงี้ยแล้วก็ไปเข้าออเดอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับ แต่ถ้า วันที่เท่านี้นะครับ แล้วก็เข้าไปสมมติว่ามันเป็นราคาปัจจุบันตรงกันพอดีเนี่ย มันอาจจะขึ้นไปเนาะ ราคาเนี่ยมันอาจจะวิ่งขึ้นไปแล้ว วิ่งขึ้นไป take profit แล้วก็วิ่งลงมาอยู่ในกล่องอีกครั้งนึง แบบนี้เราก็สามารถเข้าออเดอร์ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับตัว นะครับ All Idea Trade หรือว่าตัว myswipecoin นะครับ วิธีการเข้าหรือว่าการดูออเดอร์จาก master ที่ให้มาเนี่ยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับทำกำไรกันทีหนึ่งเนี่ย 6-10% เลยทีเดียวแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมในหัวข้อของ Golive นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า Golive ให้อะไรเราบ้างนะครับ